เสียงอะไรเจ้ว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 
จับแล้ว
จะ
ไม่ยัง
มันย่านตะกะแตกมันย่านบักอันนี้บ่ลูกไม่เอานี่ดูดูน้องลูกดูน้อง
ฮะ หายาน
เอาตะกะแตนโยงโยงเอาเด็ดปีกทำไม
ว้าย
มามามา
เด็ดหางทำไมอะไร
ว้าย
เร็ว
ไปแล้วเต้นไปแล้วเต้นไปแล้ว
สแตมมา
จับมาจับมาเร็วๆจับมา
น้องว่าย่านแม่เด็ดเร็วเร็วเร็ว
เอา
อ่านตะกะแตนโยงโยง่
ย่านเต แม เว้ย
มา
โอ้ย
อ้ายย่าน
แม่
นี่ไงตะกะแตนโยงโยง
เอาคือแดดดีแถมมื้อนี้
มึงดูหุ่นเต็ม
ผูกโบทัดดอกจำปา
เฮ็ดอ่ะเฮ็ดอ่ะเฮ็ดอ่ะ
โอ้ยอ่ะ โอ้ยอ่ะ
เฮ็ดอ่ะเฮ็ดอ่ะเฮ็ดอ่ะ
เอาเลี้ยวบานเอาเลี้ยวตั้งแต่
นี่ไง
เฮ็ดอ่ะเฮ็ดอ่ะ
อ่านของหนูของหนูตัวใหญ่ของหนูตัวใหญ่นั่นอันนั้น
ผู้ใดพามานี่
จับมาจับมาจับขึ้นมาจับขึ้นมาเอา
อันนั้นสองโล อันนี้ขัวไม่ซิ่ง
เตี้ยโอ้มาทาน
ตักกะแตนไม่ยี่นุ่มเขาจะมาฝาก
ไปไหน
เตี้ย
เอา
เอานี่ไงนี่ไง
มานี่ มานี่
พี่พลอยพี่พลอยเนี่ย
มามาทาน
เอาพี่พลอย
วาย
จับมา
พี่พลอยนี่
เพชร เพชร
มานั่งกับมัน
เพชรบ่ย่านบ่
เพชรจับโชว์หน่อยจับโชว์
บัว
ว้า
ยายหน่อย จับโชว์ยายหน่อย
ยนี่ก็บ่ย่าน
นี่ไงจับโชว์ยายหน่อยเร็ว
มาดูน้อง ดูน้องจับหน่อยโอ้ยไหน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 หอม
โอ้ ยเก่ง
ไหนไหนจนโอ้ยหนุ่นขึ้นยายแล้วหนุ่นขึ้นยายแล้วยายคุณยายขึ้นยายแล้วนุ่นนุ่นนุ่นเห็นไหม นี่
จ้างกับว่าย่านเพชรบ่มีอีหยังสิบ่มีอีหยังสิย่านจักเทีย
เห็นไหม
อืม
เออมันใจขึ้นยาย
ดูดูจับจับลงมาจับลงมาน่ะเห็นไหมมันขึ้นยายแล้วนี่เออ
อืมขึ้นขึ้นขึ้น
ยาน้องจับไปแล้ว
เนี่ยน้องมัดไปแล้ว
เออมันขึ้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 น
ยาน้องเอาไว้แล้ว
เจ้าของน้องเลยใส่
เย้กลัวไหมกลัวไหม
ระวัง
มันสั้นหัวเล้
โอ
ยไว้ไว้
เออ
เขาไม่ยานแล้วบ่เนี่ย
เฮ้ยเข้าไปได้หันแต่โอ้เข้าไปมองเก้ามันอ้าตาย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 
เขาใบไปแดกบอง
ตายตายตาย
เจ็บ
เออตายตาย
โอ้ ยบองมาบองมาลวกผักมาผุนเพิ่นกินบ่ตู้แห้งไหน
เออถึงบอก
โบเวไปไหน โบเวมาน้องเจ็บแล้ว
ไปไหนอะลูกแล้วตั๊กแตนไปไหน
พูนพูนนี่ตะขาเราตัด
โอ
ตั๊กแตน
้
มาไหมน้องอันเอาไป
โยงโยงผูกโบทัดดอกจำปา
นี่ไง
อ่า
น้องยังบ่ย่านเลยมึงลูกข่อยนี่
ไปเร็ว ไหนเข้าไหน เข้านี่ไง นี่ไง เดี๋ยวมันก็เต้นได้เห็นไหมหนึ่ง
ขนาดเอาใส่ตู้เย็นไว้เด้นี่
เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ
แต่มือโทรมาพุ่นเด้นี่
เนี่ย
อืม
เอ้ยอ่ะ
มันขึ้นเหรอเห็นบ่น่ะ
มันนอกนอกไว้ในตู้เย็นมา
อืม
ตี
ออกมาถึงแล้วมันก็ขึ้น
คือจะออกว่าได้เตี๋ยนั่น
ฮะ
เขาโละเบิด
เอาโลว่าป้าอู้ไหนลูก แม่เด็ดหางเรียบร้อย เด็ดขี่เรียบร้อย
มานี่
ใส่
มาแม่ไปเขาไปในบ้านพุ่น
แม่หางตะกะแตน
ขอไปเนี่ยบ้านเด้อ
เขาตามน้องบ่ได้เอาตักแตนไป
เอาน้องไปแล้วน่ะ น้องไม่ได้เอาตั๊กแตนเขา
พูดนอกไปแล้ว
อาแต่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 จะไปกินเดลูก
นอกไปแล้วนอกไปแล้วมาเร็วใครเลยแม่แม่เนาะ
ทุกชนิด ว่าคือหลังมันยานแม่งทุกชนิด
บ่ดากมัน
ตีดัก
มันตายแล้ว
ขนาดมดแดงก็ยัง
มามามาน้องเขาไปแล้ว
เอาไว้แล้วอันนี้นะน้องเอาไปนี่นั่นงั้นไม่เอาไว้แล้วนี่
แต้มแม่ไอ้แต้มย่าน
นี่มานี่ไอ้น้องไม่ได้เอาใส่น้องน้องมาเอาออกมาเอาออกเอาออก
น้องน้องกับคุ้มใจบ้างนะ
เอาทิ้งเอาทิ้งแล้วนั่นน้องเอาทิ้งทิ้งแล้วพุ่น
ฮะ ฮะ
นั่งเหรียญ
แต้ม
มาแม่ไอ้น้องเอาไว้เลย
แต้ม แต้มมาแม่มา
เจ้าเจ้ายังเลี้ยงเมีย
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
เอาไว้เร็ว
เออนะเออจับมือกัน เออเออเออดึงดึงดึงมา ดึงอ้ายมา
ทุกชนิดได้แม้กระทั่งมดแดง
เออ ดึงอ้ายมา เต้
เอาไว้เร็ว
โอ้ยอันนี้กินกือมาเนี่ยเอาออกกับบ่ทัน
มิตรดากมันซื่อ
เป็น
ไม่สิขายอย่างเดียว
เป็น เป็นเป็นอะไร
ๆลงมาพี่
ฮะ
อะไร เอาว่าเก็บแล้ว
ตัวลง
ก็เป็นวันนี้
ตัวลงนั่นเอาไว้แล้วคูณถุงเขียวๆ
ไป
อ๋อไม่มีแล้วลูก อันนี้หางมันนี่นี่นี่น้องเฮ็ดหางมันเนี่ยน้องเฮ็ดหาง
หางมันซื่อๆน่ะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
คุณเข้าไปบ้านไป
เอาไปในบ้านเลย
ไปในบ้านไหมโอ้ถอดรองเท้าถอดรองเทา
ว่า แต่ ย่านมันนั่น ย่านห้มดทุกอย่าง
อ๋อถอดรองเท้า
ตะลงตะลงรถ
โอเคค่ะ
ตะลงรถเห็นย่านหมา
เอา
หมาน้องบ่ใส่นางนี่ล่ะนางนี่
ตักกะแตนโยงโยงเอาแล้วบานี้เอาแล้วบานี้เอามันมาไต่มือ
ล่ะ แปลกลูกละ
อ่ะตึงตึงเอาตึงโอ้ยโอ้ยดีจัง ดีจังเลยดีจังเลย
อันเราไปเรียนถึงในห้องไปมึงดูมันลอย
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ให้มันขึ้นเลยให้มันขึ้นมือเลยอ่ะโอ้ยน้องน้องเพชรคือเก่งแท้น้องเพชรไหมน่าน้องเพชรเก่งจังเลยเอาน้องพลอยเข้าน้องพลอยทีนี้